ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันแบบง่ายๆง่ายๆด้วยโปรแกรม SketchUp กันนะครับ อ่ะ ไปกันเลย เริ่มต้นด้วยดับเบิลคลิกนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับที่ SketchUp นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดกันมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น เราเลือก skip อะไร ไม่มีปัญหาครับ no ไป <laughs> อ่ะ โอเคครับ ไปที่ template นะครับ เลือกที่ Simple Template นะ ในแบบ New อ่า เลือกเลยนะครับ เอาแบบมีท้องฟ้าและทุ่งหญ้าซะหน่อยละกันนะครับ แล้วเราก็เลือกที่ Start using SketchUp ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า สิ่งที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็บ้านแบบง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ ก็ใช้เครื่องมือไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็จะใช้นี่เลย Orbit นะครับ เป็น อ่า ตัวที่จะเอาไว้ใช้สำหรับการหมุนๆนะครับ แบบนี้ อ่า หมุนไปเลย สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Orbit นะครับ อ่ะ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ครับ Pan นะ รูปมือ อ่า มือขยันนั่นเอง คลิกเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะการ อ่า โอ้ย เรื่อยๆๆ ลิ้นพันกันเลย มันก็จะเป็นการ แพลนนะครับ ขยับหน้าจอนั่นเองแบบนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย โอเค นะ ตัวนี้ แล้วแต่มุมมองใครมุมมองเผือกเลยนะครับ นะ ถนัดมุมมองแบบไหนนะครับ นะ เราก็ปรับกันไปนะครับ ใช้กันอัตโนมัติเลย จากนั้น อ้าว มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ บ้านหลังน้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ เริ่มจากอะไรครับ นี่เลย เครื่องมือของเราครับ rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ ตีนะครับ อ่า บ้านน้อยหลังนี้สุขีซะจริง อ่า สมมติบ้านน้อยจริงๆ อ่ะ แค่นี้นะครับ จากนั้นดึงขึ้นมาครับ ด้วยเครื่องมือตัวนี้เลย push and pull นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ สูงกว่าตัวคุณผู้หญิงสักเล็กน้อยนะครับ <laughs> อ่า เรียบร้อย อืม นี่มันกล่องบ้านหรือส้วมสาธารณะ <laughs> แบบเคลื่อนที่กันนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความแตกต่างเราต้องใส่หลังคาเข้าไปครับ อืม มาดูวิธีการใส่หลังคาเลย ไปที่เครื่องมือนี้เลยครับ กับเครื่องมือที่มีชื่อว่าอะไร อ่า รูปดินสอสีแดงนะครับ ในการตีเส้น อ่า คลิกไปเลย จากนั้น อืม เลือกนะครับ จากจุด อ่า กึ่งกลางก็ได้ครับ mid point นะครับ mid point อ่า เป็นจุดสีฟ้าแบบนี้ลากไป คลิกซ้ายค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ อ่า เมื่อถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อถึงฝั่งฝันแล้วก็ปล่อยได้ ปึ๊บ เนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะดึงหลังคาขึ้นมา เราก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ move อ่า move now อ่า เลือกไปเลยครับที่ลูกศรสีแดงๆแบบนี้นะครับ บนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ สีแดง อ่ะ คลิกไปที่เส้นนะครับ นะ ดูให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะ จะเป็นแนวตั้ง อ่า คลิกที่เส้นนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถึกมา ตั้งขึ้นมาจะตั้งเอียงหน่อยก็ได้นะ ดู modern นะครับ แต่ขอเป็นคลาสสิกหน่อยละกัน สักประมาณนี้ ฮึบ เย้ ก็จะเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างบ้านขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำประตู อ่า ประตูบ้านนะครับ อ่า ตีขึ้นมาเลยหน้าบ้าน เชฟ อืม อ่า ครับ ซูมเข้าไปสักหน่อย การซูมก็หมุนลูกกลิ้งเข้าไปนะครับ อ่ะ ชิปชิป อืม ประมาณนี้ อ่า มีเขาเรียกอะไรนะ วงกบนะครับ อ่า ชิป อ่า push and screw ดึงขึ้นมาสักเล็กน้อย ปึ๊บ อ่า ประตูบ้านจะขาดไม่ได้เลย อะไรครับ ว่า ลูกบิดนั่นเอง อ่า ลูกบิดประมาณไหนดีวะ อ่ะ สักประมาณนี้ นะ เล็งไว้ เล็งไว้ เลือกที่วงกลม อ่า ประมาณนี้ ดึงขึ้นมา ชิป อ่า ดึงออกมา ครับ ไหนไหนดูซิ โอเค พอได้ พอได้ อ่า ยุบไปหน่อย ยุบไปหน่อย อ่า ให้ดูแบบลูกบิด ลูกบิด อ่า นะครับ อ่า เพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อความดูดีนะครับ อ่า เราก็ทำการเพิ่มนะครับ มุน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  อ่า อ่า เป็นตัวจับนะครับ อ่า ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย อ่า ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกเลยครับ อ่า การดับเบิลคลิกนะครับ นะ จะเป็นการดึง อ่า ครับ ดึงวัตถุของเราให้เท่ากับวัตถุแรกที่เราดึงขึ้นมานะครับ นะ ใช้ได้นะครับ ในการคอมโบแบบต่อเนื่องแบบนี้นะ เท่านั้นนะครับ อ่า ย่อซะหน่อยนะ ให้เหมือนลูกบิด อ่า มีที่ไขประตู นี่ ว้าว มันเท่ซะเหลือเกินนะครับ อ่า เท่มากๆเลยครับ เย่เย่ เหมือนจะสูงไปไหมนี่ ไม่เป็นไร จากนั้นครับ บ้านเรายังขาดอะไรครับ หน้าต่างนั่นเอง อ่า ใส่หน้าต่างซะหน่อย เริ่มเลย เอาหน้าต่างแบบดูดีหน่อยนะ แปลกๆแต่อ้าวเป็นวงกลมซะเลย โห หน้าต่างใหญ่มาก <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา เชฟมา โอเค ไหนดูหน่อย ว้าว เท่ไม่ใช่น้อยแล้วครับ อืม อ่าฮะ แจมแจม อืม จากนั้นนะครับ นะ นักเรียนก็จัดการเลยนะครับ ต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วทำประตูหน้าต่างหลังบ้านด้วย ข้างบ้านด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆ เอาแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะนานจะอัปโหลดยาก <laughs> มา ก็ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สุดท้าย เราก็จะทำการเทสีลงไปนะครับ เมื่อวาดประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นั้นก็คือนี่เลยครับ Paint Bucket อ๋อ กระป๋องเทสีนะครับ แล้วเราก็เลือก material นะครับนะ อ่า บ้านบ้านหลังคานะครับ หลังคาเอาเป็นนี่เลย roofing นะครับ อืม หลังคา หลังคา เทเข้าไปปึ๊บ เทเข้าไปปึ๊บ นี่ โอ้โห หลังคามาแล้ว ด้วยความเร็วแสง ตัวบ้าน ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้าน เอาเป็นบ้านไม้ละกันนะครับ บูท อืม เป็นคนรักธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติลงโทษ นี่ โอ้โห บ้านไม้แบบสุดยอดจริงๆนะครับ F F F อ่า เอา เอาให้เหมือนกันทั้งหลังแล้วกันนะครับ นี่ หมุน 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 อ่า นักเรียนอย่าลืมทำประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ อ่า ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่า คร่าวๆ โอเค อ่า ประตู ประตู เอาแบบไหนดี อ่ะ สีนี้ละกัน โอเค ชิบ ชิบ อ่า หน้าต่าง หน้าต่าง หน้าต่างเอาไว้ใส่สีอื่นบ้างดีกว่านะ อืม นะครับ แล้วก็ โอ้ย พลาดครับ พลาด edit แล้วก็ undo paint แหม พลาดไม่เป็นไร เราเปลี่ยนสีได้ ไม่แพงครับ ค่าทาสีใหม่ของเรา <laughs> ไปที่ edit แล้วก็ undo แค่นั้นเอง อืม เทสีต่อ เปิบเปิบ สีประตูเอาอันไหนดี อันนี้แล้วกัน นี่สี โอ้โห มันโหดเหี้ยมไปอันนี้ อ่า บ้านไม้น้อยหลังนี้น่าจะสุขีเสียจริงนะครับ อ่ะ นี่เลย ลูกบิสนะครับ เป็นแบบเหล็กละกัน เมทัลรอชาวร็อกนะครับ นี่เลย อันนี้เลย เท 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 เปิบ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  อ่า ดูเป็นชาวร็อกขึ้นมาเลย Yo man เฮ้เฮ้ โอเค โอ้โห นี่ลูกบิดแล้วนี่ อ่ะ อีกนิดนึงครับ ใกล้เสร็จแล้ว เอ้ย เหมือน อ่า อย่าลืมทาข้างในบ้านด้วยนะครับ อ่า ลืมทาตรงประตูไปหน่อยหนึ่ง อืม วูช วูช ชับชับ โอเค จากนั้นหน้าต่างเอาเป็นสีแบบไหนดีนะ เอา color บ้างดีกว่า อ่า ทาแบบ color บ้าง กรอบเป็นสี สีอะไรดี อืม อืม สีเขียวแล้วกัน เขียวเข้มเลย ดูสิ โอ้โห บ้านอะไรจะพิสดารเบอร์นั้นนะครับ <laughs> โอเค และก็หน้าต่างนะครับ เลือกที่ตัวนี้เลย ชิป นี่โปร่งใสนะครับ เกรส อ่า ไถเข้าไป โอ้โห เรียบร้อยแล้วบ้านน้อยหลังนี้ มองทะลุเข้าไปในบ้านได้ด้วย อ่า อย่าลืมเจาะประตูหน้าต่างในส่วนต่างๆด้วยนะครับ ชิบชิบ โอ้โห แหลมเลยอืมเดี๋ยวใครสร้างบ้านแบบไหนได้มั่งก็ ส่งกันมาเก็บคะแนนด้วยนะครับอ่าชิ้นนี้ โอเคสำหรับวันนี้ บ้านน้อยแบบง่ายๆง่ายๆก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย